อันนี้เอามาจากอาจารย์เบียร์เลยเนอะอาจารย์เบียร์บอกว่ากรรมเนี่ยดูที่เจตนา เจตนามีสามอย่างนะ เจตนาในการคิด เจตนาในการพูด เจตนาในการทำ เราเจตนาอันไหนก็รับผลของอันนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นเพียงการแสดงผลมาจากระบบของขันธ์ ยกตัวอย่างเช่นการคิดปรุงแต่งเนี่ย มันเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติด้วยตัวเขาเองมาจากในส่วนที่เหนือเจตนา และเราไม่ใช่ผู้จงใจที่จะคิดสิ่งนี้ เราก็แค่ให้เห็นว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นเพียงสังขารขันธ์ที่ทำหน้าที่ของเขา แล้วพอถูกเห็นจากสติที่เราเนี่ยได้ชี้ให้เห็นจะทักอารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วมันดับลง อันนี้คือจบลง ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะระบบขันธ์เป็นเพียงการแสดงผลนะ เป็นเพียง เป็นเพียงการแสดงผลผ่านทุกข์ให้เราเห็น แต่หากเราเห็นทุกข์นี้ แล้วเรากำหนดรู้ และเรานำสมุทัยหรือความอยากเนี่ยละที่ความอยากทุกข์เกิดขึ้น ความคิดไม่ดีเกิดขึ้น ก็รับรู้ไปตามนั้น แล้วก็ละความอยาก ละด้วยการรู้ว่า อ๋อ เมื่อเกิดความอยาก เอ่อ เมื่อเกิดความทุกข์ คือความคิดไม่ดีขึ้น มันอยากจะคิดต่อ มันอยากจะพูดตอบ มันอยากจะกระทำตอบ ก็ให้ไปละตรงส่วนนั้น ดูความอึดอัดขัดข้องใจ ดูความอึดอัดไม่สบายใจ ดูจนมันดับไปนะครับ เพราะสุดท้ายทุกสิ่งอยู่ภายใต้สัจธรรมนะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ส่วนที่เป็นนิโรธ นั่นก็คือความดับไปของความทุกข์ และความอยากที่จะกระทำต่อความทุกข์ หรือก็คือสมุทัยนั่นเองนะครับ ถ้าเราเข้าใจความจริงตรงเนี้ย ทุกข์ที่เกิดขึ้น มันจะไม่ใช่เหตุ แต่มันจะเป็นผล คือเรียกว่าไงอ่ะ <coughs> ทุกข์มันเป็นการสืบทอดมาจากเหตุในอดีตของเรา แต่ทุกข์ในครั้งเนี้ยจะเป็นการสร้างเหตุใหม่ของทุกข์ในครั้งต่อไปหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับว่าเราละความอยากที่จะกระทำต่อความทุกข์ในครั้งนี้ในวาระนี้ได้หรือไม่ มีความคิดไม่ดีเกิดขึ้น รู้แล้ววางลงดับไม่มีปัญหา เพราะความคิดไม่ใช่เรา เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิด แต่มันเกิดเอง แต่หากมีความคิดเกิดขึ้น ไม่ดีเกิดขึ้น แล้วเราไม่รู้สิ่งนี้ตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่เรา แล้วเราเอามาคิด เอามาปรุง เอามาเจตนาคิด เจตนาพูด เจตนาทำ อยากกระทำต่อสิ่งนั้นต่อ กรรมเกิดแล้ว หลังจากที่ หลังจากที่ระบบความคิดที่เหนือเจตนาเข้ามาแล้ว แล้วเราไม่รู้เนี่ย มันเข้ามาเป็นเราเรียบร้อยแล้ว ไอตอนเข้ามาเป็นเราเนี่ย นั่นแหละ มันถูกยึดจากเราแล้วเรียบร้อย มันเกิดการกระทำที่เป็นความอยากจากเราแล้วนะครับ ดังนั้นแยกให้ออก มันมีสองส่วน ตอนเข้ามาไม่ได้เป็นปัญหาอะไร แต่ตอนเข้ามาแล้วไม่ถูกรู้ และถูกกระทำต่อด้วยความอยาก นั่นแหละ ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว ก็คือได้สร้างกรรมแล้ว กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม จะอะไรก็แล้วแต่ พอสร้าง พอตัณหาหรือความอยากเนี่ยไม่ถูก ไม่ถูกละ ก็จะพัฒนาไปเป็นละ พอเกิดกรรมปุ๊บก็มีภพ มีภพมีชาติมีมรณะถูกไหม ก็คือพอทำเสร็จปุ๊บ ก็จะมีภพรอเราอยู่ให้ไปเสวยผลตรงนั้นให้ไปเจอตรงนั้นให้มีเหตุการณ์ที่ไปรออยู่ตรงนั้น นะแล้วก็พอไปเจอปุ๊บก็นั่นแหละก็เกิดการ เกิดการ พอชาชาติก็คือได้ไปเจอภพคือไปรอชาติไปเจอมรณะก็เจอแล้วก็ แปรปรวนเสื่อมตามปกติแล้วก็วนเวียนมาเกิดใหม่ นะครับมันก็จะเป็นวงจรอยู่แบบนี้ นะครับ ดังนั้นตัดกรรมตัดที่ตัดที่ความอยากครับ อืมความอยากก็คือตัวตัณหาก็คือสมุทัยหรือเหตุที่จะกระทำต่อความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับเรา